สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Landverse ครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันครับว่าตอนนี้ status อะไรที่ทำ damage ได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็มีหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ อ่านี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ซาตรงซาตานนะเดี๋ยวเราไป test กันที่เสานะครับ เดี๋ยวลองยิงให้ดูสักตัวก่อนนะครับ damage ตอนนี้ตอนยิงซาตานนะ ยิงบอสใน ซี โอ พี นี่แรงๆก็ผมก็มีแสนหกแสนเจ็ดได้นะครับ โดยแบบไม่ต้องกด buff อะไรนะ กดแค่ all สิบอ่ะ ก็ยิงถึงนะ แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับผมตอนนี้ผมมี fix ศูนย์จุดสาม แล้วนะครับ เดี๋ยวดูความเร็วในการไล่นะครับ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะครับ สะใจจัดนี่นะครับ อันนี้ยิง อ่ะประมาณแสนสี่หมื่นแปดพัน เดี๋ยวเราไปพอนเทล่ากันเลยครับ โอเคครับผมเราก็มานี่พอนเทล่าแล้วผมเสาดีเสาต้นเดิมที่เราแบบคุ้นเคยนะครับผมอ่ะปึ๊บ buff ก่อนเดี๋ยวขั้นแรกนะครับ ผมจะทำการถอดปากก่อนแล้วก็ถอดพวกคอทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะวัด stat กันง่ายๆอ้าวเดี๋ยวผมลืม ผมลืม ATK ว่ะไปหยิบแป๊บอ่าโอเคครับแม่ถอดคอไปแล้ว มันก็ดูโล่งๆหน้าตาตลกใช้ได้นะ หน้าตาตลกใช้ได้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ละ status นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะลองโฟกัสก่อนโดยที่เราถอดของอยู่แบบนี้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ damage ที่ดีที่สุดก็คือหนึ่งสามหนึ่งนะครับ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้าสามนะ ดูมีดีกว่านี้ไหม หนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับ เป็น damage พื้นฐานของเราในการเริ่มต้น test ครั้งนี้นะอุ้ยมันขึ้นไปยากเหมือนกันนะ ต้อง test เยอะเหมือนกันนะหนึ่งสามหนึ่งเอ้ยหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้าสามเลขเดิมเป๊ะเลยนะครับ อันนี้คือ อ่าไม่มีของนะครับอ่าฮะไม่มีของ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้าสามอ่ะชิ้นแรกที่เราจะ test นะครับ เอาจะเป็นเอาเป็น ATK สิบแล้วกันนะครับ ATK สิบ All Status สามนะครับ ก็คือคุณได้ Attack ด้วย แล้วก็คุณจะได้ Dex เอ่อมาสามทำให้คุณได้ ATK ตัวหน้าสามนะครับ ATK ตัวหลังสิบ ATK ตัวหน้าสามนะครับ เดี๋ยวลองใส่ไปปุ๊บ อ่า นี่นะครับ ผมใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวหน้าเนี่ยมันจากสองหกสองอ่าสองห้าหกมันเป็นสองหกสองเลยนะครับ น่าจะมีแบบอ่าลักลงตัวแล้วได้ stat เพิ่มด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม DEX ไปแล้วมันอาจจะแบบคูณจาก Improve อะไรอย่างเงี้ยนะ เออทำให้มันเพิ่มนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ damage เท่าไหร่ จากหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับ ดูจะแรงขึ้นมาเท่าไหร่ เมื่อกี้มีหนึ่งสามสี่นะหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าห้านะครับหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าห้าน่าจะแรงสุดแล้ว พอโดดมากเลยนะครับหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าห้าเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าห้าผมว่าหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าห้าเนี่ยมันได้เลขเดิมเลย มันน่าจะเป็นจังหวะที่แรงที่สุดนะครับ อันนี้คือ ATK สิบ Dex เอ่อ อบวกสามนะครับ อ่า ก็แรงขึ้นมา สี่พัน นะครับ จากเดิม ทีนี้เราจะลองเปลี่ยนเป็นตีไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ดูนะครับ ซึ่งปกติที่ผม test มาเนี่ยนะครับ เอ่อ ตีไกลเนี่ยคิดว่าน่าจะแรงกว่านิดนึงนะครับ ตีไกลเนี่ย ตีไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะแรงกว่า ATK สอง อยู่นิดนึงนะครับ แต่อันเนี้ยเป็น ATK สอง ที่มีแบบ stat ตรงอื่นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกัน จะอยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งเท่าไหร่ครับหนึ่งสามห้าเจ็ดหกศูนย์ มีแรงกว่านี้ไหมหนึ่งสามห้าเจ็ดหกศูนย์นะครับ ไม่น่ามีแล้ว น่าจะเป็นจังหวะแรงสุดเลยหนึ่งสามห้ายังไม่ออกเลยนะครับ เอ้ยหนึ่งสามหกนะครับ เมื่อกี้หนึ่งสามหกเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ดูไม่ทันหนึ่งสามหกหนึ่งสามหกศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งสามหกศูนย์หนึ่งศูนย์อันนี้คือตีไกลห้าเปอร์นะครับ อ่า ก็จะแรงขึ้นมาอีกหนึ่งพันนะครับ จะแรงขึ้นมาอีกหนึ่งพันเพราะฉะนั้นเนี่ย ตีไกลห้าเปอร์เนี่ย เรา damage แรงขึ้นห้าพัน ATK สิบเนี่ย เราแรงขึ้นมาสี่พันนะครับ อันนี้ผมลืมพิมพ์พิมพ์ตกไปนะ ตรงปาร์ตี้เนี่ยคำว่า ATK ลืมใส่เลขสิบไป อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตีไกลกับ ATK แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมา test ตัว Critical นะครับ ซึ่ง Critical เนี่ยหนึ่งชิ้นมันจะได้ สามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะลองเอ่อที่ หกเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับ ก็คือจะใส่เป็นวิกกับอ่าคุกกี้นะครับ ก็เป็นคีหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งคีเนี่ยมันน่าจะเบาใช่ไหมเพราะว่ามันโดนหารสองเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเบาไหมอ่าไปครับหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าห้าเฮ้ย เท่าเดิมเป๊ะหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าห้านะครับ เฮ้ย แรงนะเนี่ยหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าห้าเมื่อกี้มีแรงกว่าอีกไหม ขอต้องยิงไปสักพักหนึ่งนะครับหนึ่งสามห้าหนึ่งแปดหนึ่งนะครับหนึ่งสามห้าหนึ่งแปดหนึ่งมีอีกไหมครับหนึ่งสามห้าสองแปดสามนะครับ อ่ะหนึ่งสามห้าสองแปดสาม อันนี้คือ crit damage ห้าเปอร์นะครับ ก็ crit damage ห้าเปอร์เนี่ยแรงกว่า ATK สิบนะ เออ อันนี้คือ พลิกเลยนะ คือ ตอนแรกผมก็จะเข้าใจว่า ATK มันจะแรงกว่านะเนี่ย แต่ว่า เนี่ย ATK สิบอะ สู้ crit damage หกไม่ได้นะ เออ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมี แต่ตรงเนี้ยมันจะมีสูงสุดน่าจะ crit damage สิบอะครับ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ ATK มันยี่สิบห้า ซึ่งคือถ้าได้ ATK ที่มัน top อะมันจะเยอะกว่าไง เพราะมันไม่ใช่ ATK ยี่สิบ มันเป็น ATK ยี่สิบห้า ไปเลยอะก็ ATK ตรงนี้น่าจะน่าจะสูงป่ะ เออ ใครลองไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ stat ที่เอ่อแรงที่สุดนะครับ แน่นอนนะครับ คือตีไกลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธนูผมเนี่ยอยากไปรีใหม่เหมือนกันนะ อยากได้ตีไกล อยากได้ตีไกล เออ เอาตีไกลสอง op นี่น่าจะเถื่อนนะครับ แต่ว่าจะได้ได้ไง ได้ยากนะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเราใส่หัวไปด้วยเนี่ยนะครับ แม่งจะบวกอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้มันจะ เอาใหม่ ซึ่งนะครับถ้าเกิดเซตคีเนี่ยเราใส่หัวเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะกลายเป็น crit damage สิบห้าเลยนะครับทำให้เซตคีอันเนี้ย แม่งโคตรแรงเลยนะครับ ซึ่งน่าจะแรงที่สุดแล้ว ในเซตที่ snipe จะใส่เพิ่ม damage ได้นะครับ อันนี้เราก็จะทำการ ถอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองอันนี้นะครับ อันนี้คือ ตีโจมตีกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มันก็เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าชาวบ้านเขาเนาะนะครับ แต่เรามาลองดูกันว่ามันจะ work ไหมนะครับอ๋ออีกอย่างเมื่อกี้ เมื่อกี้ crit damage ไม่ใช่ห้าเปอร์นะครับ crit damage หกเปอร์นะ crit damage หกเปอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย crit damage หกเปอร์มันแรงกว่า ATK สิบนิดนึงอ่ะก็แสดงว่า ATK สิบ ที่มี all status สามก็ อาจจะภาษีดีกว่าหรือเปล่าเนาะเพราะว่า crit damage มันหกเปอร์ไงเอออาจจะดีกว่านิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวลองอันนี้นะครับ อันนี้เป็นตีไกลเอ้าไอ้เชี่ย all status สิบผมหมด แล้วทีนี้ก็กูติด เอ บี อีกนะครับ ติด เอ บี อีกสี่นาที งานหยาบ อ่ะเนี่ยถ้าเกิดเราลองแบบมี เอ บี ด้วยเนี่ย คือ damage ไปแสนสี่เลยนะครับ อันนี้คือท่วม ท่วมเลยนะ อันเนี้ยสี่หนึ่งสี่หนึ่งไปแล้วนะครับ แรงออกมากๆนะ แต่เนี้ยมันมันมัน test อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ ผมก็ลองใส่ดูเฉยเพราะว่า อันนี้มันมัน damage มันสิบเปอร์เลยนะครับ มันมันแรงกว่าอันอื่นเยอะเกินไปนะครับทำให้ เราวัดค่ายากนะ โอเคครับ หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ status ทั้งหมดนะครับ อ่าก็จะมี ATK ตีไกล crit damage เนาะเมื่อนก็เพื่อนๆก็ลองไปลองดูแล้วกันนะครับ แต่มันจะมีอีกหนึ่งเอ่อสิ่งที่เป็นแนวคิดหลักๆนะครับ ในการทำของก็คือ ถ้าเกิด status ส่วนไหนของเพื่อนๆขาดเนี่ย ไปทำ status นั้นก่อนนะครับ สมมุติว่า ทั้งตัวเราเลยแม่งไม่มีตีไกลเลยนะครับ ต้องไปทำตีไกลก่อน เพราะว่าถ้าเกิดตีไกลน้อยเนี่ยทำตีไกลแล้วมันจะเพิ่ม damage ให้เยอะนะครับ อ่าอย่างยกตัวอย่างเนี่ยดูอ่าดู ATK ผมเนี่ยมันอยู่ที่สองเจ็ดหกนะครับบวกห้าศูนย์สามถ้าเกิดไปดูลองดูของตัวเองแล้ว ATK ตัวเองน้อยๆกว่าผมเยอะอะไรเงี้ยก็แสดงว่า ATK อาจจะขาด ก็ไปทำส่วน ATK อะไรเงี้ยนะครับเออ แล้วก็หา op พวกคอร์สเนี่ยที่มาติดพวกเนี้ยนะครับเป็น ออฟ damage ต่างๆนะครับ เออ crit damage ATK อะไรเงี้ยนะ ยิงไกลนะครับ ก็จัดกันไปได้นะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะผมกับเกม Ragnarok Landverse นะครับ วันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับ เจอกันครับผมทุกคน สวัสดีครับ ใครจะเติมเงินก็อย่าลืม P two Win TOPUP นะครับผม ใส่โค้ด GAND ให้ด้วยนะครับ